โอเคหวัดดีทุกคนนะผมก็อยู่กับอ่า patch Albion นะครับ patch นี้เนี่ยมาวันที่ สิบห้า นะครับ แต่ว่าวันเนี้ยวันที่ สิบแปด แล้วซึ่งผมก็อ่านช้าไป สาม วันนะเนื่องจากว่าไม่ว่างนะครับ <laughs> ผมก็ขอโทษด้วยดีนะยังมีคนเตือนว่าพี่มี patch ใหม่แล้ว คือถ้าไม่มีคนเตือนนี่คือผมไม่รู้เรื่องนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ patch ล่าสุดนะครับ patch ล่าสุดเนี่ยไม่ไม่เชิง patch ล่าสุดเขาเรียกว่า patch ก่อนหน้านี้แล้วกันก็เป็น patch ที่ชื่อว่า Crystal Raider นะครับผมตอนนี้เนี่ยได้ขึ้นชื่อเป็น patch ใหม่แล้วก็คือ Foundation นะครับผมเป็น patch แรกของ Foundation เนาะก็ patch Foundation นะครับในหัวข้อแรกก็จะเป็นหัวข้อของอ่าจะแปลมันว่าอะไรดีแล้วเนี่ยถ้าแปลแบบเท่ๆก็อารมณ์ประมาณคล้ายๆ tower แต่ใหญ่กว่าก็น่าจะแบบประมาณป้อมปราการอะไรอย่างนี้ คืออันเนี้ยผมไม่รู้มันใช้เรียกอะไรในเกมนะ ไม่รู้ว่ามันมีชื่อเรียกอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ ก็เขาบอกว่าป้อมปราการเนี่ยมันจะอัปเกรดกำแพงกับประตูแล้วก็การ์ดนะครับของ territory นะครับผมที่เรายึดอยู่เนาะซึ่งตอนนี้มันจะถูกอัปเกรดได้ครับ อันนี้ก็บอกเฉยๆว่าถ้าเราจะ raid เนี่ย raid บ้านก็คือก็คือเราไปตี terri นี่แหละเอาง่ายๆนะครับก็คือเราจะต้องผ่านไอ้ป้อมปราการตรงนี้นะครับผมผมขออนุญาตไปดู trailer ก่อนแม่งเป็นของใหม่ปะวะอ่ะนี่นะครับผมมาดูด้วยกันเลย
The winds of change
Foundation Trailer นะครับ
bring war upon us.
ก็เป็น trailer ของ patch ใหม่ที่เราจะอ่านนะ
Armies marching hundreds strong toward our territory,
มึงคงจะไม่ทำให้กูติดลิขสิทธิ์นะ Albion
but we will be ready for them.
กูโฆษณาเกมให้ มึงอย่าเอากูมาติดลิขสิทธิ์เพราะแค่กูดู
Day and night, the sound of hammers echoes across the quarry.
trailer ของมึงนะ
Wall by wall, our fortifications grow stronger.
อ๋อไอ้นี่เหรอไอ้นี่คือกำแพงที่อัปเกรดใหม่เหรอ
Let them come. Walls are breaking,
อ๋อนี่คืออ๋อ โอเค get ละ
gates are shattering.
อ๋ออันนี้คือ ของใหม่ใช่ไหมอ่าก็น่าจะเป็น
But we endure. With the enemy forces weakened,
พวกการ์ดเนี่ยกับ
now is the time to raise our own banners.
รอแม่งพูดจบก่อนแล้วกัน
We go to war.
อ่าโอเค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  get get โอเคก็ถ้าตามที่เราเห็นใน trailer นะครับก็คือกำแพงกับไอ gate เนี่ยไอประตูเนี่ยแล้วก็การ์ดเนี่ยอาจจะเป็นของใหม่นะครับที่แบบถูกอัปเกรดได้นะครับไม่รู้ว่าจะทำหน้าตาใหม่เลยหรือเปล่าเพราะผมก็จำแต่แต่นั้นหน้าตามันเหมือนของใหม่เลยนะ <laughs> มันดูแบบมันดูแบบกราฟิกดีขึ้นป่าวะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ซึ่งป้อมปราการพวกนี้นะครับที่เราอ่านเนี่ยมันจะถูกสร้างแล้วก็อัปเกรดด้วยจากการอ่าใช้ point นะครับผมซึ่ง point เนี่ยได้ยังไงเดี๋ยวน่าจะมีบอก แล้วก็เมื่อเจ้าของของ terri เนี่ยถูกเปลี่ยนนะครับก็คือหมายถึงน่าจะโดนตีแตกอะไรประมาณนี้ก็คือเปลี่ยนเจ้าของ terri ตามปกตินะหรือไม่ก็จบ season นะครับก็คือจบ season guild ตามปกติไอ้ป้อมปราการพวกนี้ก็จะถูก reset นะครับผมก็ถูก reset ตรงนี้น่าจะหมายถึงว่าที่เราอัปเกรดไว้เนี่ยเราอัปเกรดไว้ได้เยอะเท่าไหร่ก็น่าจะหายหมดเลยนะเพราะว่ามันเปลี่ยนเจ้าของหรือว่าจบ season นะซึ่งแต่ละ terri เนี่ยมันก็จะมีการสร้างป้อมปราการตรงเนี้ยที่ใช้ point นะครับซึ่งมันอยู่ในระหว่างการเปลี่ยนเจ้าของของ terri ด้วยนะครับไอ้คะแนนตรงนี้หมายความว่าคือเปลี่ยนเจ้าของเนี่ยคือป้อมหายแต่คะแนนไม่หายอย่างนี้เหรอหรือว่ายังไงนะครับแล้วก็ตัว point อันนี้นะครับมันจะถูก generate นะครับก็คือสร้างขึ้นในในช่วงเวลาที่มันสิ้นสุดเวลา prime time นะครับผม prime time ก็น่าจะเป็นเวลา terri นะครับผมแล้วก็ terri ไหนเนี่ยที่มี ระดับเลเวลของ power เนี่ยใช้คำว่าอ่าสูงที่สุดแล้วกันนะครับ เราก็จะได้คะแนนป้อมปราการพวกเนี้ยมากขึ้นนะครับผม แล้วก็คะแนนป้อมปราการพวกเนี้ยมันจะอยู่ตลอดเลยนะครับ จนกว่าว่าจะจบซีซั่นหนึ่งนะครับ แล้วเมื่อจบซีซั่นก็จะถูก reset นะครับ นั่นหมายความว่าคือผมไม่รู้ว่าตอนเนี้ยคะแนนอ่ะมันติดอยู่ที่ใคร คือมันติดอยู่ที่เทอรี่หรอ หรือว่ามันติดอยู่ที่เจ้าของเทอรี่อ่าผมผมสมมุติเล่นๆนะ สมมุติว่าเราเราเป็นเจ้าของเทอรี่เนี่ยเรามีคะแนนป้อมปราการพันหนึ่งเนี่ย เวลาเราโดนตีแตกเนี่ยเราเปลี่ยนเจ้าของจริง แต่ว่าเออไอไอคะแนนตรงนั้นนะมันติดอยู่ที่เทอรี่หรือเปล่า คือเทอรี่ที่โดนคนคนอื่นไปยึดแม่งก็ได้ต่อคะแนนเท่านั้นเลยหรือว่ามันติดอยู่ที่ตัวเจ้าของก็คือเราไปยึดเทอรี่อื่นเราก็เอาคะแนนที่เรามีไปเติมได้ผมอันนี้ตรงนี้คือสิ่งที่ผมสงสัยแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันติดอยู่ที่อะไรนะครับคะแนนตรงนี้ที่บอกว่ามันจะไม่หายแต่ว่ามันจะหายต่อเมื่อจบซีซั่นแล้วก็มันจะ reset ใช่ไหมแปลว่ามันต้องติดอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งซึ่งผมเดาว่าน่าจะติดอยู่ที่เทอรี่นะเขาเรียกว่าให้ค่าของคนที่ตีได้แล้วกันคือใครตีได้แม่งมีคะแนนเท่าไหร่ตรงนั้นมึงก็เอาไปอะไรเงี้ยอันนี้ไม่รู้นะผมบอกเลยว่ามั่วล้วนๆแต่มั่วแบบมีทฤษฎีซึ่งไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าแล้วก็ป้อมปราการตรงนี้นะครับมันจะถูกอัปเกรดในอ่าในกลุ่มที่ P ไว้เนี่ยเสมอนะครับอารมณ์แบบ predict อ่ะก็คือแบบล่วงหน้าเออมึงไม่รู้หมายถึงอะไรวะแล้วก็นะครับการอัปเกรดเนี่ยมันจะสามารถเกิดขึ้นได้ในระหว่างช่วงที่เป็นช่วงจบนะครับหรือว่าหนึ่งถึงสามสิบ นาที ก่อนเวลา prime time ถัดไปนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นรายละเอียดของอ่ากำแพงนะครับ เป็นกำแพงกับประตูแล้วข้างล่างก็จะเป็นพวกการ์ดนะครับ ก็น่าจะบอกรายละเอียด ต่อไปก็จะเป็นไอกำแพงกับ gate นะ ก็คือประตูนะครับ มันจะต้องใช้ stone block นะครับ ก็คือคิดว่าน่าจะเป็นหินที่แปรรูปแล้วเป็นบล็อกบล็อกถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะชื่อ stone block มั้งอันนั้นนะอ่ากับแต้มของป้อมปราการนะครับในการอัปเกรดเนาะก็คือต้องมี สองอย่างนี้นะครับถึงจะอัปเกรดได้สำหรับเนี่ยครับกำแพงกับประตูนะครับ แล้วก็การอัปเกรดเนี่ยคือมันจะเสร็จเมื่อจบช่วงเวลา prime time ต่อไปเสมอนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการ์ดนะครับ การ์ดเนี่ยเขาบอกว่าจากตอนแรกเราใช้บล็อกเนาะ ก็พอเป็นการ์ดตอนนี้เราใช้เป็นเงินแทนนะครับ เราใช้เป็นเงินกับคะแนนป้อมปราการในการอัปเกรดนะครับ ตรงนี้ต่างกับกำแพงกับประตูครับ คือเขาบอกว่าการ์ดเนี่ยมันจะอัปเกรดได้ทันทีนะครับ แต่ว่าแต่ว่ามันจะไม่สามารถอัปเกรดได้อีกเลยจนกว่าจะถึงแบบหลังช่วง prime time นะครับผม แล้วก็มันบอกว่าเนื่องจากตอนเนี้ยการ์ดเนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยคะแนนของป้อมปราการแล้วนะครับ มันจึงจะไม่เพิ่มสเกลของมันเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบสเกลความเก่งหรือว่าจำนวนนะครับ มันจะไม่เพิ่มตามเลเวลของป้อมเนี่ยอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็คือแปลว่าแต่ก่อนเนี่ยคือมันเพิ่มตามเลเวลของป้อมมันเก่งตามเลเวลของป้อมเนาะ แต่ตอนนี้คือมันเก่งตามที่เราอัพละคือเราอัพได้เท่าไหร่มันก็เก่งเท่านั้นนะ ส่วนในเรื่องของ Sentry Mage นะครับกับ Siphon Mage นะครับที่เป็นแบบเหมือนตัวใหญ่ๆ มันจะไม่สามารถถูกอัปเกรดได้แล้วนะ ก็คือเอาง่ายๆว่ามันไม่สามารถใช้ point ตรงนี้อัปเกรดได้เหมือนกับไอ้พวกการ์ดธรรมดานะครับ แล้วก็จำนวนทรัพยากรนะครับที่เราต้องใช้เนี่ยในการอัปเกรดเนี่ยมันจะไม่ได้คงที่นะ มันจะเพิ่มตามอ่า quality level ของพื้นที่ตรงนั้นนะครับ ก็คือน่าน่าจะอารมณ์แบบของแกตอะคือคุณน่าจะ get คือของแกตมันจะแบบแต่ละพื้นที่มันก็ต่างกันใช่ไหมล่ะ ในการที่จะได้จุดแบบเปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากันนะผมคิดว่าตรงเนี้ยน่าน่าจะคล้ายๆประมาณนั้น แต่ไม่รู้ว่าจะใช้วิธีเดียวกับของแกตหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ค่อยไปดูกันอีกที แต่ว่าไอ้ที่มันบอกข้างบนเมื่อกี้มันบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยที่มันบอกเนี่ยมันส่งผลแค่กับบล็อกหินของเราเท่านั้นนะครับบล็อกหินที่เราต้องใช้สร้างแล้วก็เงินเท่านั้นนะครับซึ่งมันไม่เกี่ยวกับ point ของป้อมปราการ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ได้เพิ่มตามสเกลของ Quality Level นะครับ แล้วก็การที่เราจะอัปเกรดป้อมปราการได้เนี่ย มันจะมีอ่าเป็นสิทธิ์ Manager Fortification นะครับผมก็เป็นยศใหม่แล้ววะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็คือไม่รู้เลยอาจจะเป็นสิทธิ์ในการให้แบบใครก็ได้ไปอัปเกรดได้ก็ให้สิทธิ์นี้ไป หรือว่ามันเป็นชื่อเฉยๆก็ผมก็ไม่รู้นะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอาการสู้นะครับ ก็เป็นการต่อสู้แล้วก็เวลา prime time นะครับ ตรงนี้ก็จะอธิบายไว้อ่ะก็น่าจะตอบคำถามข้างบนนะที่เราสงสัยนะครับ อันแรกนะครับเขาบอกว่า สามสิบ นาทีก่อนจะเวลา prime time เนี่ยก็คือก่อนที่จะเริ่มต่อสู้เนี่ยอ่าประตูทั้งหมดนะครับก็คือ gate เนี่ยจะถูกปิดนะครับผมก็ถ้าเป็นเหมือนใน trailer ก็คือต้องมาตีเอาค้อนมาทุบอะไรประมาณนี้ แล้วก็เขาบอกว่าศัตรูเนี่ยสมมุติว่าตอนแรกมีศัตรูอยู่อะแล้วมันยังไม่ถึงเวลา prime time อะเออก็คือก่อน สามสิบ นาที prime time ใช่ปะแล้วมันดันมีศัตรูอยู่ข้างในพอดีเงี้ยเออมันจะเข้าไปด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่แต่ถ้าเวลา prime time พอดีเนี่ยเขาบอกว่ามันจะดีดศัตรูเนี่ยออกนอก terri มานะครับแต่ว่าไอในกรณีเนี้ยมันจะดีดต่อเมื่อเราเคยอัปเกรดป้อมปราการไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้งเท่านั้นนะมันถึงจะทำงานนะครับไอ้ระบบนี้นะแล้วก็เขาบอกว่าพวกสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในป้อมปราการคิดว่าน่าจะใช่นะน่าจะหมายถึงพวกสิ่งก่อสร้างอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับตัวป้อมปราการนะครับเขาบอกว่ามันจะถูกปกป้องด้วย Force Shield นะครับอันนี้เป็นของใหม่นะครับสิ่งที่เรียกว่า Force Shield ถ้าผมเดาไม่ผิดก็คือตอนเราดูใน trailer เราเห็นสีฟ้าๆแม่งเคลือบกำแพงอยู่ใช่ปะคิดว่าไอ้นั่นอาจจะเรียกว่า Force Shield นะครับมั้งคือมี Force Shield อยู่เนี่ย damage ที่ทำนะครับใน building ข้างในนะครับก็คือจะกัน damage ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพูดง่ายๆก็คือถ้ากำแพงยังไม่แตกไม่น่าจะสามารถโจมตีอะไรได้เลยข้างใน แล้วก็ไอ้ Force Shield ตรงเนี้ยมันสามารถทำให้แบบมันอ่อนแอลงได้นะครับ จากการสร้าง Siege Banner นะครับผมในช่วงเวลา prime time นะครับ ก็ banner เนี่ยแปลว่าธงนะครับ ก็ถ้าตามที่เราดูใน trailer คือมันจะมีทหารตัวหนึ่งข้างหน้า แม่งมีรูปธงสองอันขึ้นอยู่บนหัว คิดว่าน่าจะเป็นอันนั้นแหละ โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างว่าไอ้มันคืออะไรนะครับ มีเขียนบอกอยู่ อันนี้เป็นของใหม่เลยนะครับ ก็คือ Siege Banner นะครับ ตามที่เราได้เห็นใน trailer เนาะเขาบอกว่าไอ้ Siege Banner ตรงเนี้ยเราจะต้องใช้มันนะครับเพื่อที่จะ raid terri นะครับหรือว่าเข้าโจมตี terri นะครับอันนี้เรียกได้ว่าปรับ ZvZ เป็นอีกหนึ่งรูปแบบละนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นไอเทมใหม่นะครับเขาบอกว่าเราสามารถ craft เนี่ยไอ banner ตรงเนี้ยได้ที่ Tool Mark นะครับแล้วก็ไอค่า craft ตรงเนี้ยมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะความเชี่ยวชาญอะสเปคอะเออมันมีสเปคด้วยนะสเปคมันก็อยู่ใน Destiny Board ปกติอะครับคือเวลาเรากดตัว B เข้าไปเราก็จะเห็นสเปค craft ใช่ไหมเออซึ่งไอเนี่ยไอ banner ตรงเนี้ยมันมีสเปคของมันด้วยนะตอนเนี้ยแล้วเขาบอกว่ากิลเนี่ยสามารถใช้ไอ banner ตรงเนี้ยในช่วงเวลา prime time ในอาณาเขตของศัตรูนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นผลที่ได้นะอ่าเขาบอกว่าไอ้ธงตรงเนี้ยมันจะค่อยๆยกขึ้นนะครับมันใช้คำเนี้ยผมไม่รู้จะแปลยังไงให้มันสวยวะ <laughs> คือธงมันจะค่อยๆยกขึ้นพอหลังจากนั้นคือมันจะทำให้ terri เนี่ย Force Shield ที่เราอ่านของ terri เนี่ยค่อยๆอ่อนแอลงนะครับแล้วมันก็จะสามารถได้รับ damage ได้นะครับอ่า <laughs> ก็คือต้องยกธงก่อนถึงจะตีได้นะตอนนี้อ่าไอ้ธงที่ยกขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถที่จะหยิบหรือว่าถือมันเนี่ยได้แบบ power core นะครับคือตอนเราถือว่า power core เราก็ เดินไปคลิกที่มันแล้วเราก็ลากไปใช่ไหมไอ้ธงเนี่ยระบบการทำงานก็จะเป็นแบบนั้นครับซึ่งมันสามารถถือโดยใครก็ได้ที่เป็นสมาชิกในกิลด์นะครับผมก็อันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปคิดอีกทีว่าตำแหน่งไหนควรถือถูกป่ะมันจะมี role ใน ZvZ อยู่ว่าตำแหน่งไหนถือแล้วคุ้มนะครับก็จะเป็น meta ถ้าหากว่า banner อันเนี้ยมันหล่นนะครับแล้วเราไม่หยิบเนี่ยเราไม่หยิบมันขึ้นภายใน สิบ นาทีนะธงเนี้ยจะหายไปนะครับแล้วก็ศัตรูเนี่ยสามารถที่จะทำให้ธงเนี่ยจากตอนแรกที่ต้องใช้เวลา สิบ นาทีใช่ป่ะถึงจะหายไปอ่ะสามารถทำให้เหลือ ห้า นาทีได้ด้วยนะโดยการไป channeling ตรงที่ banner มัน drop อะครับตรงที่ banner มันตกอะ channeling คือน่าจะเดินเข้าไปเพื่อไล่อะไรสักอย่างคืออาจจะกดแล้วก็มีหลอดไล่ขึ้นแล้วหลังจากหลอดไล่เสร็จมันก็เหลือ ห้า นาทีเงี้ยจาก สิบ นาทีอ่ะคิดว่าเป็นประมาณนั้นคำถามคือมันตกได้ด้วยอ่ะถ้ามันตกได้ด้วยมันจะตกจากอะไรโดนตีแล้วตกเหรออันนั้นไม่น่าใช่ถ้าโดนตีแล้วตกมันง่ายเกินไปอาจคนถือตายหรือเปล่าถึงจะตกอะไรอย่างนี้นะครับผมนอกจากนี้เนี่ยไอ้ธงตรงเนี้ยมันยังมอบ buff ป้องกันเนี่ยให้กับคนที่ถือด้วยนะครับรวมถึง attack speed นะครับก็คือความเร็วในการโจมตีนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมเราที่อยู่รอบๆนะครับซึ่งก็ก็ก็น่าจะเป็นคนในกิลด์หรือคนในปาร์ตี้นะครับไม่รู้ว่าคิดจากระบบกิลด์หรือปาร์ตี้เนาะซึ่งแต่ละกิลด์เนี่ยสามารถมีไอ้ธงอันเนี้ย banner เนี่ยที่เราใช้งานอยู่เนี่ยได้แค่อันเดียวนะครับมีได้แค่อันเดียวใน region นั้นด้วยอ่า Albion มันนับ region ยังไงวะมันนับทั้ง Beast Wars เป็นหนึ่ง region หรือมันนับหนึ่ง map เป็นหนึ่ง region วะอันนี้ผมไม่รู้นะแล้วก็นะครับหากมีการประกาศโจมตีในช่วงเวลา prime time ครั้งก่อนเนี่ย banner เนี่ยที่ถูกยกขึ้นเนี่ยมันจะอัปเกรดตัวเองนะครับกลายเป็น Conquest Banner นะครับก็คือ banner แห่งผู้พิชิตอ่ะอันนี้แปลให้เท่แล้วนะอ่าซึ่งในระหว่างเวลาที่เราทำการพิชิตกันเนี่ยก็คือ Conquest นะครับตามที่ตามที่บอกไปมันจะทำให้พวกการ์ดเนี่ยการ์ดที่อยู่ใน Terri เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วก็นะครับการประกาศโจมตีใดๆก็ตามเนี่ยมันจะถูกยุติโดยอัตโนมัติเลยถ้าหากว่ามันไม่มี banner เนี่ยเรียกว่าเหมือนชูธงขึ้นหรือว่าแบบมันปรากฏขึ้นมานะครับภายในเวลา สิบห้า นาทีในช่วงเวลา prime time นะครับเออพูดง่ายๆก็คือคุณต้องเอาธงมาด้วยนะสมมุติคุณจะไปตีเขาคือคุณต้องมีธงตอนนี้เราไม่รู้ว่าทำยังไงแม่งถึงจะปรากฏแบบแม่งต้องชักธงขึ้นหรือเปล่าตามนั้นแหละก็คือถ้าสมมุติว่าไม่มีเนี่ยภายในเวลา สิบห้า นาทีของช่วงเวลา prime time นะครับก็คือครึ่งหนึ่งของ prime time ทั้งหมดนะการตี Terri เนี่ยที่คุณประกาศไว้เนี่ยมันจะถูกยุติเอาง่ายๆคือคุณตีไม่ได้ Siege Hammer นะครับอันนี้ไม่ใช่ของใหม่นะครับเป็นของเก่านะครับมันก็คือไอ้ค้อนที่เราเอาไว้ใช้ทุบสิ่งปลูกสร้างทุบพวกประตู castle แบบเก่าแหละครับแต่ว่ามันได้เปลี่ยนชื่อเฉยๆครับตอนแรกมันชื่อ Demolition Hammer ใช่ไหมตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น Siege Hammer ละซึ่งเขาบอกว่าไอเราต้องใช้ไอ้ค้อนนั้นเนี่ยแหละเหมือนเดิมนะครับในการทุบกำแพงกับประตูนะไอ้กำแพงกับประตูที่เราอ่านไปข้างบนอ่ะเออใช้ค้อนนี้ทุบเหมือนเดิมแล้วก็ผู้ที่เป็นฝ่ายป้องกันเนี่ยหรือว่าพันธมิตรเนี่ยของฝ่ายป้องกันเนี่ยสามารถใช้ไอ้ค้อนนั้นเนี่ยเหมือนกันในการซ่อมประตูเอ่อกำแพงได้นะครับคือยังไงวะคือแบบฝ่ายตรงข้ามแม่งทุบอยู่ข้างนอกทุบแบบปังปังปังข้างในแม่งทุบกลับปุ้งปุ้งปุ้งแล้วแม่งก็แม่งก็ซ่อมกันไปทำ damage กันไปอย่างเงี้ย อ่าอันนี้ก็เป็นประตูนะครับเป็นเรื่องของ gate นะสำหรับป้อมปราการอันนี้นะครับในช่วงเวลา prime time เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ประตูเนี่ยมันจะสามารถเปิดหรือว่าปิดเนี่ยได้ด้วยตัวของมันเองนะครับผมเอ่อซึ่งสิ่งที่มันต้องการเนี่ย จะใช้คำว่าอะไรดีวะ คืออย่างเงี้ย คือแบบผมมาแปลอังกฤษเป็นไทยเนี่ย คือผมแบบผมคิดคำไม่ออกว่าผมจะแปลยังไงให้มันแบบมันดูสวยหรือว่าแบบมันดูเข้าใจง่ายขึ้นอะบางคำแม่งก็ควรเป็นภาษาอังกฤษอะมันถึงจะดูปกติอะคุณนึกออกปะผมไม่รู้ว่าคุณเข้าใจหรือเปล่านะ คือถ้ามันจะเปิดจะปิดอัตโนมัติเนี่ย สิ่งที่มันต้องการก็คืออ่ามันเหมือนเป็นสิทธิ์อะครับ มันเป็นสิทธิ์ของกิลด์อะคือถ้ามันเป็นสิทธิ์อะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นระบบไม่รู้เป็นระบบใหม่หรือระบบเก่านะ ถ้าเป็นระบบเก่าก็น่าจะคล้ายๆยศอะที่เราแบบเวลาให้ยศคนในกิลด์ทำอะไรได้เงี้ย อันนี้ก็น่าเหมือนกัน แล้วเขาก็บอกอีกว่าศัตรูเนี่ยที่อยู่ข้างในป้อมปราการเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดประตูได้เช่นกันนะครับผม แล้วก็คริสตัลที่อยู่ตรงประตูนะครับผม มันสามารถทำให้พันธมิตรของเราเนี่ย teleport ผ่านประตูได้ teleport ก็คือ warp นะครับผมคำอะไรประมาณเนี้ยนึกออกปะถ้าแบบบางคนมันรู้อยู่แล้ว ผมก็ไม่ต้องแปลเป็นไทยใช่ไหมล่ะ พูดแบบ teleport ไปเงี้ยมันก็มันก็ดีกว่าเข้าใจตรงตัวง่ายๆ เนี่ยแต่คือแบบบางคำอย่างเงี้ยคือบางคนไม่เข้าใจแล้วพอแปลเป็นไทยเออบางบางบางคำมันก็เลยแปลยากนะครับขอโทษด้วยนะครับคือผมเข้าใจความหมายอะในของภาษาอังกฤษอะแต่ผมไม่รู้แปลเป็นไทยยังไงให้มันเข้าใจอะครับบางประโยคผมก็เลยอาจจะแปลแปลกๆหน่อยนะแล้วเขาก็บอกว่าประตูเนี่ยมันจะมีเลือดนะครับมันจะมีหลอดเลือดเนี่ยสองหลอดหลอดแรกเนี่ยมันเป็นหลอดเลือดของคริสตัลนะครับก็คือตีหลอดแรกก็คือเหมือนตีคริสตัลส่วนหลอดที่สองเนี่ยมันเป็นหลอดเลือดของประตูนะซึ่งประตูเนี่ยอ่าเราสามารถที่จะ repair นะครับหรือว่าซ่อมได้นะครับแต่ว่าคริสตัลเนี่ยเราไม่สามารถซ่อมมันได้นะ แล้วก็นอกเหนือจากในช่วงเวลา prime time นะครับ ประตูเนี่ยของป้อมปราการเนี่ยมันจะเปิดเสมอนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่ามันปิดได้แค่ตอนช่วงเวลา prime time เท่านั้นนะครับ นอกนั้นคือเปิด อ่ะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ Terri Activity Chest นะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมกล่องของ Terri นะ ก็เขาบอกว่าเพื่อเป็นรางวัลนะครับให้กับกิลด์ที่แบบเหมือนควบคุม Terri หรือว่ายึดยึดครองพื้นที่นั้นได้ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นแรงจูงใจนะครับ ที่ทำให้คุณน่ะเล่นคอนเทนต์เนี่ยเออเนื้อออกปะมันก็เลยทำสิ่งนี้ครับ คือเอากล่องมาล่อคุณครับ เอากล่องมาล่อคุณว่าเออเนี่ยกูปรับคอนเทนต์ใหม่มาเนี่ยมึงต้องเล่นคอนเทนต์กูนะอ๋อมึงไม่เล่นเหรออันนี้ไงกูมีกล่อง มึงอยากเล่นยังไงอะไรประมาณเนี้ยถ้าพูดตามภาษาการพาณิชย์นะครับ ก็คือเอากล่องมาล่อให้คุณไปเล่นคอนเทนต์ใหม่ที่แม่งสร้างอ่ะซึ่งเขาบอกว่าไอ้กล่องอันเนี้ยมันมาแทนที่ของเก่านะครับ ของเก่าก็คือ Crystal League Battle อันนี้อ่านว่าอะไรไม่รู้ว่า Battle อะไรไม่รู้ แล้วเขาก็บอกว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่ผู้เล่นเนี่ยอ่าในพื้นที่นั้นนะได้รับพวก loot นะครับผมเนี่ย loot อย่างเงี้ยผมพูดว่า loot คุณก็เข้าใจใช่ปะต่อให้ผมไม่แปล ถ้าผมแปลมันก็แปลว่าปล้นอ่ะเพราะฉะนั้นก็แปลอย่างนี้ดีกว่าก็คือเมื่อใดก็ตามนะครับที่ผู้เล่นได้รับ loot นะครับจากม็อบนะครับม็อบก็คือมอนที่เราฆ่าเนาะหรือว่าอาจจะเป็นการเปิดกล่อง gathering ตกปลาอะไรก็ตามนะครับ คือถ้าคุณยิ่งทำมันจะทำให้ไอ้กล่องเนี้ยไอ้กล่อง activity Terri ที่แม่งมาใหม่เนี่ยมันมีค่ามากขึ้นอ่ะมั้งผมเข้าใจอย่างนั้นนะอ่าแล้วก็เขาบอกว่าจำนวน loot เนี่ยของไอ้ไอ้ไอ้รางวัลเนี่ยไอ้ไอ้กล่องเนี่ยนะครับผมมันขึ้นอยู่กับอ่า Terri Power Level ด้วยนะครับผม แล้วก็พวกกิจกรรมนะครับที่มันไม่ instant เนี่ย มันจะเพิ่ม loot ให้นะครับด้วย cash ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ rate นะครับผม cash คืออะไร ไม่รู้นะครับ แต่บอกว่า Road Avalon เนี่ยไม่รวมอยู่ในสิ่งนี้นะครับ ก็คือทำ Road Road Avalon ไม่เกี่ยวไม่เพิ่มอ่าแล้วก็เมื่อเริ่มต้นเวลา prime time นะครับไอ้กล่องของไอ Terri Activity อันเนี้ยที่มาใหม่เนี่ยมันจะถูก refresh นะครับพร้อมกับของรางวัลที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมของวันก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ในช่วงเวลา prime time เนี่ยเจ้าของ Terri เนี่ยอ่าไม่สามารถที่จะเปิดกล่องได้นะแต่กิลด์อื่นเนี่ยสามารถเข้ามาบุกนะครับแล้วก็ทำลายการป้องกันของหีบแล้วก็สามารถขโมยของไปได้นะแต่ว่าการที่เขาทำแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะสุ่มอ่า item อ่าอันนี้หมายถึง item ในหีบเหรอเออสุ่ม item ในสุ่ม item อะไรสักอย่างอะครับแบบพังแบบสุ่มอะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าจะหมายถึงในหีบแล้วมั้งแล้วก็พอหลังจากช่วงเวลา prime time นะครับสมาชิกในกิลด์เนี่ยสามารถที่จะอ่าเช็คหีบอันนี้ได้นะซึ่งมันจะต้องมีสิทธิ์นะครับ Asset Territory Activity Chest นะครับผมก็คิดว่าก็เป็นคงเป็นสิทธิ์ในการเปิดหีบนะครับเพื่อที่จะทำให้สามารถแบบเก็บ loot หรือว่าแบบขน loot อันเนี้ยไปได้อย่างปลอดภัยนะครับผมปลอดภัยนี่น่าจะหมายถึงปลอดภัยต่อหัวหน้ากิลด์นะที่แบบว่าสมมุติว่าใครเปิดก็ได้เดี๋ยวแม่งโดนขโมยของอะไรเงี้ยแล้วก็เขาบอกว่ามูลค่าของหีบเนี่ยมันสามารถเช็คได้นะครับจากภายในเกมนะครับผมเราสามารถดูข้อมูลได้จากตรง World Map อะครับน่าจะหมายถึง map ใหญ่มั้งอาจจะคลิกดูที่ Terri นะครับที่มันดูได้เนี่ยเหตุผลที่เขาทำให้ดูได้นะเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าถ้าเราดูได้เนี่ยคือเราจะได้ตัดสินใจได้ว่ามันคุ้มไหมที่เราจะปกป้องไอหีบอันเนี้ยเออก็คือถ้ามันน้อยก็อาจจะปล่อยไปมันเยอะก็อาจจะปกป้องอะไรอย่างนี้น่าจะหมายถึงประมาณนี้และอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ Terri นะครับเขาบอกว่า Territory เนี่ยใน Outland ทั้งหมดนะครับมันจะได้หนึ่งจากห้า New Layout แล้วแปลจะแปลเป็นไทยว่าอะไรวะเนี่ย มันคือรูปแบบใหม่อะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าว่ามันหมายถึงอะไรนะครับแล้วก็เขาบอกนะครับว่าจำนวนแปลงผักเนี่ยมันใน Terri มันจะมีแปลงผักเนาะจำนวนแปลงผักเนี่ยมันลดลงครึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่าผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านะปลูกน้อยลงแต่เก็บได้เท่าเดิมก็ถือว่าอันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นป่าวะแล้วก็เขาบอกว่าเราไม่สามารถที่จะปกติแล้วเนี่ย Crystal League อะเราจะลงใน Crystal Realm ถูกป่ะถ้าคนที่เล่น Crystal League จะรู้นะครับแต่ว่านอกจากลงใน Crystal Realm เนี่ยมันสามารถลงที่ Terri ได้นะเมื่อก่อนเออมันลงที่ Terri ก็ได้แต่ตอนเนี้ยเขาบอกว่าไม่สามารถทำได้แล้วนะครับคือเราไม่สามารถลงแข่ง Crystal League ใน Terri ได้แล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องอ่า season change name นะครับก็เป็นเรื่องของชื่อฤดูกาลนะก็คือตอนนี้เรามีสามเซิร์ฟแล้วนะครับก็คืออ่าเอเชียเซิร์ฟ West แล้วก็ยุโรปนะครับก็เขาก็บอกว่าไอเซิร์ฟเวอร์ทั้งสามเนี่ยจะใช้รูปแบบการตั้งชื่อเหมือนกันนะครับแบบเดียวกันอ่ายกตัวอย่างเช่นครับซีซั่นถัดไปเนี่ยก็จะถูกตั้งชื่อว่าซีซั่นที่ยี่สิบสามนะครับในของทุกเซิร์ฟเวอร์นะตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของช่วงเวลา prime time เนาะก็คือตอนแรกเนี่ยตอนแรกมันมีเซิร์ฟเดียวนะครับก็คือเซิร์ฟอเมริกาหรือว่าชื่อเก่าก็คือเซิร์ฟเวอร์ West เนาะก็คือตอนนั้นน่ะเวลามันจะไม่ตรงกับเซิร์ฟเอเชียถูกป่ะเวลา prime time อะไรพวกเนี้ยตอนเนี้ยเขาก็เลยจะมีการปรับพวกเวลา prime time ตรงเนี้ยของทั้งสามเซิร์ฟเนี่ยให้มันแบบว่าสมดุลมากขึ้นเหรอหรือว่าเท่ากันอะไรเงี้ยก็คือ Albion ครับเวลา prime time ของอเมริกาเนี่ยจากจากสิบห้ ศูนย์ศูนย์เนี่ยเป็น สิบแปดศูนย์ศูนย์ ครับ ส่วนจาก สิบแปดศูนย์ศูนย์ เนี่ยเลื่อนเป็น ยี่สิบศูนย์ศูนย์ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เลื่อนเป็น ยี่สิบสองศูนย์ศูนย์ จริงๆไม่ต้องอ่านก็ได้มั้ง อันนี้ไม่มีการเปลี่ยนนะครับ อันที่เขียนว่า unchanged ก็คือไม่มีการเปลี่ยนนะครับ ก็คือเหมือนเดิม อันนี้คุณดูเอาเองเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยจากสามเป็นสอง จากห้าเป็นสี่ เออแล้วเขาก็บอกว่าไอ้หน้าต่างเนี่ย prime time เนี่ยเวลาตรงเนี้ยมันจะมีหีบเนี่ยปรากฏอยู่ข้างหน้า castle นะครับผม แล้วก็ใน castle ซึ่งมันจะปลดล็อกเนี่ยทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนเริ่มเวลา prime time แล้วก็หนึ่งชั่วโมงหลังจากสิ้นสุดเวลา prime time แล้วก็ทุกๆชั่วโมงระหว่างเวลา prime time นะครับ ยิ่งอ่านยิ่งงงนะตอนนี้หีบอะไรวะเนี่ย แล้วก็ระยะเวลาที่มันล็อกหีบอันนี้เอาไว้นะครับ จากตอนแรกเนี่ยมัน ร้อยยี่สิบ เนาะ มันเหลือแค่ หกสิบ นะครับผม อันนี้ก็คือเวลาที่มันจะปลดล็อกที่แน่นอนนะครับ อันนี้ก็เขียนมาให้เลยเวลาดังนี้นะครับ อ่ะทุกคนก็ดูเอาเองเลยนะครับผมมันเป็นแค่เวลาทุกคนเข้าใจอยู่แล้วนะของเซิร์ฟอเมริกาก็ตามนี้เราเล่นเอเชียใช่ไหมเอเชียก็ล่างสุดนะครับถ้าสังเกตนะครับในของแต่ละเซิร์ฟเนี่ยมันจะมีเวลาที่แบบทำตัวหนาไว้อยู่นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าไอไออันที่เขาทำตัวหนาไว้เนี่ยมันคือ Legendary Spawn นะครับอ่าแปลเป็นไทยนะครับ การเกิดในตำนานนะครับ เกิดอะไรกูก็ไม่รู้นะครับ หมายถึงว่ากล่องกล่องมันจะเป็นกล่อง Legendary อย่างงี้เหรอไม่รู้ใช่หรือเปล่า อ่ะ แล้วก็นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ World Boss นะเขาบอกว่าตอนเนี้ยอ่า Albion Asia เนี่ยนะครับ ก็คือเซิร์ฟที่เราเล่นอยู่เนาะ World Boss เนี่ยมันจะเกิดทุกๆเลขคู่นะครับของชั่วโมง ยู ที ซี นะครับ ก็คือ สอง สี่ หก แปด สิบ เพื่อป้องกันการที่มันจะเกิดชนกับเอ่อเวลาที่เขาปิดเซิร์ฟมั้งน่าจะใช่เวลาปิดเซิร์ฟนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปกตินะครับ เป็นรูปปั้นของคนที่ชนะนะครับ ก็เป็น season winner เนาะ ก็จะมีรูปปั้นตลอดนะครับ อันนี้ทุกคนรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ จบซีซั่นมาเขาก็สร้างรูปปั้นให้นะครับกิลไหนชนะเนาะ แล้วอันนี้คืออะไร มันเป็นโหมดที่ทำให้ผมเนี่ยจัดการแข่งขึ้นอีกครั้งหรือเปล่า คือผมเนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะครับ ผมเคยจะจัดการแข่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นกฎที่ผมคิดเองนะครับ แล้วตอนนั้นผมบ่นว่าแม่งคือเวลาผมจะให้ดูการแข่งเนี่ย ผมแม่งต้องเดินเข้าไปดูในเกม ซึ่งมันเกะกะเขานะครับ แต่ตอนนี้เขาได้เพิ่มนี่มาแล้วที่ผมบ่นไป Spectator Mode นะครับ ผมบ่นว่าตอนนั้นทำไมมันไม่มีโหมดผู้ชมว่าแบบกูเข้าไปชมได้อะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องไปเดินนะครับ ซึ่งตอนนี้มันมีแล้วเย่อย่างนี้เราต้องจัดแข่งอีกรอบแล้วป่ะ อ่าเขาบอกว่า Spectator Mode นะครับเขาทำมาเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยที่เป็นบุคคลที่สามเนี่ยสามารถชมการแข่งของ Arena Battle ได้นะครับ เออ อะไรพวกนั้นเนี่ยเพื่ออนุญาตให้แบบ creator หรือว่าการ stream อะไรพวกเนี้ยมันทำได้สะดวกมากขึ้น อันนี้ก็คือเมื่อเรา setting custom map นะครับ ก็คือเราสร้างห้องเองนะ มันจะมีให้กำหนดนะครับเพิ่มผู้ชมนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นอาวุธคริสตัลนะครับที่ผมได้รีวิวไปนะ คืออาวุธคริสตัลที่ผมได้รีวิวไปในคลิปนั้นนะผมบอกว่ามันมี Arctic Staff นะครับ แล้วก็ Phantom Twin Blade แล้วก็ Crystal Reaper นะครับที่แบบว่าผม craft ไม่ได้นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันบอกว่ามันได้เพิ่มขึ้นมาใหม่ แปลว่าอะไร แปลว่ามันน่าจะ craft ได้แล้ว แล้วมันจะได้เมื่อจบซีซั่นที่ ยี่สิบสาม ใช่ไหมเออจะ craft ได้เมื่อจบซีซั่นที่ ยี่สิบสาม ก็จะได้ artifact เหมือนแบบของเก่านะครับผมก็ต้องรอจบซีซั่นทุกคนก็จะได้ใช้ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็แน่นอนถ้ามันรีวิวได้เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูนะครับผมแน่นอนนะ โอ้อันนี้ผมชิบหายแล้ววะคืออันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ะ คือผมอ่านให้ฟังได้นะ แต่ผมไม่รู้เรื่องเลย เพราะผมไม่ได้เล่น tagging นะครับ อันนี้เกี่ยวกับการ tagging นะ คือเขาบอกว่ามันอันตรายสำหรับผู้เล่นที่ไปเล่น tagging ใน map ดำแล้วก็เป็นผู้เล่นที่แบบไป tagging คนเดียวครับ มันสามารถถูกปิดล้อมได้นู่นนั่นนี่เขาก็เลยได้แก้อะไรบางอย่างนะครับ ก็คือเนี่ย Earth Mother นะครับ ก็คือแปลเป็นภาษาไทยเท่ๆก็เจ้าแม่ธรณี เออ คือ Earth มันคือแผ่นดินอะ Mother ก็แบบเป็นแบบเหมือนแม่อะไรเงี้ย ก็แบบพระแม่พระแม่แผ่นดินอะแปลเป็นไทยให้เท่ๆนะครับ ถ้าแปลแบบโง่ๆก็แม่ดิน ซึ่งเขาบอกนะครับว่ามันได้ปรับ scale เอช พี นะครับ ก็คือถ้ามี player หกคนมันเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์หรอ แล้วก็ เจ็ด คนเป็น สิบแปด แล้วก็ แปด คนขึ้นไปเป็น ยี่สิบสี่ คนครับ แล้วก็ความเสียหายนะครับ skill Thunder Slam Damage นะครับผมตามนี้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยคือที่บอกว่าผมบอกว่าผมชิบหายแล้วคือ ผมไม่เคยตีมัน ผมไม่รู้ด้วยซ้ำมันคือตัวอะไร แล้วไอ้ skill Thunder Slam แม่งคือ skill อะไร เพราะผมไม่ได้ตีไง ผมไม่รู้อะ Thunder Slam Damage เนี่ยคือ phase หนึ่งนะครับ ตรงถ้าโดน damage ตรงกลางเนี่ยคือมันโดนเบาลงนะจาก สี่ร้อยเหลือ สามร้อยยี่สิบ แล้วก็เขาเรียกว่ากลางของกลางเข้าไปอีกอะครับ เบาลงเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็อันนี้คือถ้าโดนขอบขอบวงวะก็เหลือ แปดสิบ นะครับ ซึ่ง phase สองก็เนี่ยตามเนี้ยก็คือ damage ลดลง แก้ไขปัญหา bug นะครับที่ Thunder Slam เนี่ยสามารถโจมตีได้หลายครั้งเกินไปนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องเพราะผมไม่ได้ตีไม่รู้แม่ง bug อะไรอยู่แล้ว แล้วก็ความเสียหายตอนที่มันเข้าแบบโหมดบ้าคลั่งเหรอวะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดังนี้จาก ห้าร้อย หรือ สี่ร้อย นะครับ ตามเนี้ยผมอ่านให้ฟังได้แค่เนี้ยแต่ผมอธิบายไม่ได้เลยเพราะผมไม่เคยตีไม่รู้มันคืออะไร อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ ก็คือ low tier resource spawn rate เนี่ย low tier คือของ tier ต่ำ resource ก็ที่คุณ gather กันอะการ spawn rate ก็คืออัตราการเกิดนะครับ มันบอกว่ามันได้ทำการลดระดับให้ต่ำลงเพื่อให้เท่ากับ Albion เซิร์ฟเวอร์อเมริกาครับ คือเหมือนมันมีเยอะมั้งตอนเปิดเซิร์ฟเวอร์เอเชีย มันเกี่ยวกับ bot ที่ไป gather ปะวะ Crafting change นะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนการ craft นะเขาบอกว่าขนาดที่เรา craft เนี่ยของเออพวก potion นะครับก็คือยานะเพิ่มขนาดเป็น สอง เท่านะครับจาก ห้า กลายเป็น สิบ นะครับ ซึ่งโดยที่มันใช้เอ่อพวกวัตถุดิบเนี่ยเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าปริมาณ potion ที่ craft ได้เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านะครับ แล้วก็ทรัพยากรนะครับที่ใช้ในการสร้างพวกเอ่อ gathering armor นะครับก็คือพวกชุด gather นะครับเพิ่มขึ้นจาก แปด เป็น สิบหก นะครับ ซึ่งให้มันตรงกับแบบเกาะอื่นๆนะครับ แล้วก็อ่า learning point นะครับที่ใช้ในการเรียนรู้พวกอ่ากระเป๋ากับกับอันเนี้ยคืออ่านว่าอะไรไม่รู้อ่าลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือใช้น้อยลง แล้วก็โบนัสนะครับพวกสเปคเนี่ยเหมือนสเปคหนึ่งมันเพิ่มคุณภาพดีขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ spell icon นะครับผมก็คือไอคอน skill เนาะเพิ่มหน้าตาไอคอนใหม่นะครับให้กับ harpoon spear นะครับแล้วก็ root smash ของ Pike นะครับอ่าก็คือเอาง่ายๆว่า harpoon อ่ะท่า hook ของหอกตอนนี้น่าจะเปลี่ยนรูปนะรูปร่างน่าจะเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็ของ Pike นะครับ ulti Pike นะก็เปลี่ยนนะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่ได้ดูนะอันนี้ แล้วก็อ่าไอคอนของ dagger เนี่ยปรับสีใหม่นะครับแล้วก็ปรับ contrast ใหม่ สีอาจจะไม่ฉูดฉาดแล้ว อ่ะ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ พวกแบบสิ่งก่อสร้างนะครับ หรือว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เอามาตั้งเนี่ย เมื่อเราโจมตีเนี่ยมันจะบอกระดับของมันนะครับผม อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ มันเหมือนมันจะเป็น ม็อบอะครับ เหมือนมันจะเป็นมอนอะสักตัวหนึ่งอะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะเนี่ยบรรทัดเนี่ยผมไม่รู้เลย แล้วก็อันนี้เป็นอ่าการ random dungeon นะครับ ก็น่าจะเป็นดันเขียวเนาะแบบที่มัน enchant ที่มีห้อยอยู่เนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นใน tier สามอีกต่อไปนะครับ ในที่สุดก็ถึงสักที สิ่งที่เราอยากอ่านที่สุด Combat Balance Change นะครับ การปรับอาวุธ โอ้โห เลื่อนลงมาถึงก็เจอสไปนะครับ Combat Balance Change อันแรกที่ปรับนะครับ คือ Hammer นะครับ ได้เอา skill อ่า Bash อ่านว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> เออ skill แบบที่มันทุบค้อนอะเอาค้อนเหวี่ยงใส่แล้วก็เหมือนตี slow นิดนึงอะครับ คือตอนนี้ความสามารถเนี่ยถูกเอาออกไปแล้วนะ skill Q ของค้อนนะครับ <laughs> แล้วก็ได้เพิ่ม skill ใหม่นะครับ powerful swing นะครับผมก็คือ dash สองเมตร ซึ่งค่อนข้างใกล้นะ คือ dash ไปนิดนึง แล้วก็กระแทกศัตรูทั้งหมดในระยะ สาม เมตรนะครับ อ่า แล้วก็จะทำการเหวี่ยงค้อนนะครับ ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดที่โดนนะครับผม ถ้าหากว่าศัตรูพวกนั้นเนี่ยโดน ซี ซี อยู่นะครับ โดน ซี ซี ที่เป็น Effect ซี ซี อ่ะ ก็น่าจะเป็นใบ slow stun อะไรพวกเนี้ย เออ ถ้าติดอยู่ คือมันจะทำให้ความเสียหายเนี่ยแรงขึ้นด้วย พูดง่ายๆคือเราทำท่าเนี่ยใส่ศัตรูที่ติด stun อยู่เงี้ย มันก็จะโดนแรงขึ้นนะครับผม แล้วก็ remove skill Q อีกอันนึง น่าจะเป็น Q เอ้ยอันเหลือนี้ W วะ Heavy Smash นี่ W ป่ะ น่าจะเป็นท่างางทุบป่ะ Heavy Smash ทำไมมันไม่ลบท่าไอ้ที่ค้อนแบบแม่งตีแบบตีทีเดียวท่า Q ออกวะ คือถ้าแม่งลบท่านั้นออก Big Lazy Cat แม่งร้องไห้อะแต่ว่าไม่ลบอะดีแล้วเพราะว่าท่านั้นมันเป็นจุดเด่นของค้อนเกินไปนะครับ มันไม่น่าลบนะครับ ซึ่งนะครับก็ได้ skill ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นอ่านว่าอะไรวะเนี่ย Seismic Seismic Tremor มั้งไม่รู้อ่านว่าอะไรเหมือนกัน มันก็จะเป็นท่าที่แบบว่ามันจะใช้ค้อนทุบนะครับ ลงที่เดิมนะครับ ทุบซ้ำๆอะครับ แล้วก็เนี่ย damage ก็ตามนี้ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ร้อยสี่สิบ ความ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 ขึ้น ให้คุณนึกภาพนะ คือตอนแรกมันเป็นท่างางทุบใช่ป่ะ งางแล้วก็ทุบตุ้ม แต่ตอนนี้คือมันทุบตุ้มตุ้มตุ้มสามรอบติดกันอะแล้วก็มี damage มีระยะที่ใหญ่ขึ้น ต่อไปเป็นขวานนะครับผม Morgana Riven นะครับ หรือว่า Carrion Caller นะครับ ก็ ulti นะครับ cooldown ลดลงตัด heal เพิ่มขึ้นนะ อันนี้เหมือนน่าจะ buff มาเล่น Crystal League กับ ห้าห้า นะครับ เล่นได้เก่งขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ duration เนี่ย จาก ห้า วิลดลงนะ ซึ่งอันนี้เป็นโดน nerf นะครับ Bleeding Tick เนี่ยก็คือการ tick ทำ damage ของเลือดเนี่ย ที่แบบว่ามันทำ damage เป็น over time อะจากทำห้าครั้งเหลือ สาม ครั้ง แต่ว่าไอ้ทำห้าครั้งเหลือ สาม ครั้งตรงเนี้ยได้ปรับ damage นะ ก็คือจาก สิบแปด เป็น สามสิบ สรุปก็คือว่า damage เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าทำ damage ได้เร็วขึ้น ต่อไปเป็น Mace นะครับ อันนี้ก็เป็นของ Mace ทุกอันนะ Defensive Slam นะครับผมจากตอนแรกเนี่ยใช้ได้โดนได้แบบ ห้า คน ตอนนี้โดนเป็น สิบ คนแทนแล้ว ที่พูดเนี่ยหมายถึง buff ที่มันให้เพื่อนได้นะครับ ไม่ได้หมายถึงการทำ damage ของมันนะ แล้วก็ guard rune นะครับผม Resistance Fracture เนี่ยลดลง ซึ่งลดลงนิดนึงอ่าแล้วก็ skill heal skill Q ของ Nature เนี่ย อันนี้มัน skill ปลูกดอกไม้ป่าวะ ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็น skill heal ใบปกติหรือเป็น skill ปลูกดอกไม้อะเออ แต่ว่านั่นแหละมันลด cooldown ลงครับจาก สาม วิเหลือ สองจุดห้า วินะครับผม แล้วก็ spear นะครับก็คือ skill harpoon เนาะ Projectile Speed เนี่ยเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นนะ คิดว่าก็หอกจะลอยไปหาเร็วขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นหัวนะครับ หัวพ่นไฟนะครับ Mage Crown นะครับ ได้รับ buff แล้วนะครับ ก็คือคือ cooldown มันลดลงนะ cooldown ลดลง cooldown ลดลง แต่ damage แม่งลดเหมือนกัน <laughs> กูคือใช้ได้เร็วขึ้นแต่ damage เบาลง Royal Hood ได้รับ buff นะครับ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อ stack นะครับ อันนี้เก่งขึ้นเนาะแล้วก็เป็น Crown of Purity นะครับผม Instant Damage จาก หนึ่งร้อยหกสิบ เหลือ แปดสิบ นะครับ แล้วก็เพิ่ม Dot Effect เป็น stack หนึ่งครั้งแทน คือตอนเนี้ยเหมือนมันจะมี damage เขาเรียกว่ามันเป็น damage แบบติดพิษแล้วอะครับ เอาเอาคุณคุณจินตนาการว่าแม่งติดพิษแล้วกัน คือฉีดไปปุ๊บแม่งมีติดพิษอีก สองทีอะคือมันไม่ได้ฉีดปุ๊บแบบทำ damage ตุ้มเดียวแล้วอะต่อไปเป็นเกราะนะครับ Armor of Valor นะครับ Duration ในการไล่นะครับ คือไล่ได้นานขึ้นจาก สอง วิเป็น สาม วินะ อันนี้เก่งขึ้นนะครับผม ต่อไปนะครับเป็น Eternal Form นะครับของรองเท้าเซสเกลนะครับ อันนี้เป็นรองเท้าที่แปลงร่างเป็นควันนะครับผม ระยะในเวลาในการแปลงร่างเนี่ยนานขึ้นนะครับจาก หนึ่งจุดห้า เป็น สอง วินะครับ แต่ว่าเมื่อแปลงได้แล้วเนี่ย base ดา base base speed นะครับวิ่งเร็วขึ้นมากนะครับจาก ยี่สิบ เนี่ยพุ่งเป็น สี่สิบ เลยนะครับ แต่ว่า stack เนี่ยเวลาที่เราเดินผ่านแล้วเราได้วิ่งเร็วใช่ไหมจาก ยี่สิบเหลือ สิบหก ซึ่งไม่เยอะนะ ผมมองว่าอย่างนี้น่าจะดีกว่านะครับ น่าจะเร็วกว่า ส่วนต่อไปเป็นรองเท้า Mistwalker นะครับ cooldown ลดลงอย่างนั้นเหรอจาก ยี่สิบ เหลือ สิบห้า นะครับรองเท้าวับไปวับกลับอ่ะเออ Crystal Beam นะครับแม่งโดนอีกแล้ว Crystal Beam นี่ตั้งแต่เราอ่านมาแม่งโดนมาสาม patch ติดแล้วปะแม่งปรับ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 ไม่ balance สักทีนะครับผมแม่งปรับแบบปรับเยอะชิบหายนะครับ cooldown ลดลงนะครับจาก หก เหลือ ไม่ใช่ลดลงดินี่มันเพิ่มขึ้นนี่หว่าจาก หก เป็น เจ็ด นะครับ ไม่ใช่จาก หกเหลือ เจ็ด <laughs> แล้วก็ max target นะครับลดลงนะครับ คือตอนนี้นี่ nerf ยับยับเลยใช่ไหมหรือเปล่า damage damage จาก ยี่สิบสี่เหลือศูนย์คือเอา damage ออกไปแล้วฉีดแล้วติด stun ได้อย่างเดียวแล้วตอนนี้ อันนี้มันคืออะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้จริง มันคืออะไรวะ เฮ้ยใครรู้บอกหน่อย โอเคก็หมดแล้วนะครับที่เหลือเป็นการแก้ bug เนาะแก้ไขอะไรต่างๆ นิดหน่อยนะครับโอเคก็เป็นตามนี้นะครับสำหรับ patch ใหม่นะครับผมก็ลงช้าไปนิดนึง แต่ก็ตามนี้แหละนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากนะครับผมไปละบ๊ายบายแล้วเจอกัน
Down in the deep of my mind, I crawl for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, how long do I got to keep you, to keep you? Down in the deep of my mind.